เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเรื่องรถแบรนด์หลักและก็แบรนด์รอง รถแบรนด์หลักคืออะไร รถแบรนด์รองคืออะไร รถแบรนด์หลักครับ รถที่มีการยอมรับและใช้กันแพร่หลายในประเทศไทย แบรนด์หลักสำหรับในใจลูกค้ามีอะไรบ้างครับนะต้องบอกว่าก็จะเป็นพวก Toyota นะ Isuzu นะ Honda นะสามแบรนด์เนี้ยเขาเรียกว่าแบรนด์หลักเฮ้ยแล้วแบรนด์อื่นอ่ะแบรนด์อื่นอาจจะจัดอย่างนี้ก็ได้นะ พวกมอเตอร์โชว์เขาจะมีบอกว่ารถรุ่นไหนขายดีที่ไม่รวมรถไฟฟ้านะเนี่ยเห็นไหมโตต้าฮอนด้าอีซูสามแบรนด์เนี่ยโอ้โหครองแชมป์ขวาดกันยาวมาหลายปีมากเป็น สิบ สิบ ปีแล้วที่เขาอยู่ในเป็นขวัญใจมหาชนคนไทยก็แล้วกันว่างั้นสำหรับรถแบรนด์หลักโตต้าฮอนด้าอีซูซุสามแบรนด์นี้ครับนะไม่รวมกับรถยุโรปนะผมเอารถที่เป็นเกรดกลางๆแล้วกันนะครับนะแล้วก็แบรนด์รองคือแบรนด์อะไรนะแบรนด์รองคือแบรนด์ยอดขายที่อาจจะอาจจะน้อยกว่าหน่อย การทำการตลาดที่แตกต่างมาหน่อย แต่ว่าก็ยังใช้ คือต้องบอกว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยลูกค้าไปดูเอานะ ผมมีหลาย ๆ อี พี ให้ลูกค้าเลือกสำหรับแบรนด์รองเช่นนิสสันมิตซูซูซูกิอะไรพวกเนี้ยฟอร์ดพวกเนี้ยทั้งหมดเลยมาสด้าอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็เราตีว่าเป็นแบรนด์รองเนื่องจากยอดขายในแต่ละปีที่มันต่ำกว่า เพราะฉะนั้นแบรนด์หลักสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลย ส่วนใหญ่ราคาซื้อแพงครับ ราคาเอ่อต้องบอกว่าค่าเสื่อมราคาที่มันตกเนี่ยจะอยู่เปอร์เซ็นต์น้อยมาก อยู่เปอร์เซ็นต์น้อยมาก เขาบอกว่าเฮ้ยซื้อรถแบรนด์หลักไว้เวลาขายขาดทุนน้อยถูกต้องครับ อันนั้นคือเรื่องจริง และก็ในสังคมของรถยนต์มือสองพ่อค้าที่เขาขายรถเนี่ยที่เป็นบริษัทรถยนต์มือสองเนี่ยเป็นเต็นท์เนี่ยก็แนวทางนั้นเหมือนกันโตต้า อีซูฮอนด้าพวกนี้ราคาดี แต่พอมาเป็นแบรนด์รองอย่างยี่ห้ออื่นตามที่ผมบอกเนี่ยราคาถูก แต่ว่าคุณภาพไม่ได้ด้อยนะ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องยอมรับว่าเวลาเราซื้อมาถูก เวลาเราขายก็จะถูก เพราะว่าส่วนอัตราการลดอัตราการสึกหรออัตราความเสื่อมเนี่ยมันจะลดลงไปค่อนข้างเร็ว งั้นแบรนด์หลักกับแบรนด์รองนะครับ ซื้อแพงราคาก็จะอยู่สมดุลของมัน ราคาก็อยู่ตามเลเวลของมันไม่ไม่ลงแบบวืดวาด แต่ถ้าแบรนด์รองขึ้นลงนะครับแบบแบบค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึง เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ลูกค้ายอมรับได้ไหม ถ้ายอมรับได้ก็เลือกใช้ได้เลย เดี๋ยวนี้แบรนด์รองก็ไม่ได้ด้อยแล้ว แต่แบรนด์หลักก็ยังมีข้อดีหลาย ๆ ข้อที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านชอบใช้ ผมว่าถ้าเป็นอย่างโตต้าฮอนด้าอีซูเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยยอมรับแล้วกัน มีคนยอมรับค่อนข้างเยอะ แต่ว่าแบรนด์รองผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ดี แต่ว่าต้องไปเลือกใช้เอาเช่นเนี่ยมาสด้านะ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะนะลูกค้าลองเลือกใช้ดูนิสสันเงี้ยนิสสันนาวาร่านิสสันอเมร่าพวกนี้ก็มีคนนิยมใช้เยอะ หรือว่าจะเป็น Suzuki Swift หรือว่าจะเป็นตัว Ford อย่างเงี้ยนะครับ Ranger Ford Everest นี่คนเขาก็เลือกใช้กัน แล้วแต่ลูกค้าเลยครับ แต่ว่าราคาที่มันแปรผันแล้วก็ความคุ้มค่าความคงทนทงทานนะครับเนี่ยพวกนี้มันจะแตกต่างกันอ่ะคอมเมนต์เข้ามาแล้วครับ รายละเอียดต่างๆนานาคอมเมนต์มาพูดคุยกัน ตรงไหนที่มีข้อคิดเห็นที่ไม่ตรงกันคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อรถกับบริษัท Thorauto นะ อย่าลืมนะครับ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี รับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปี ถ้าลูกค้าติดต่อมาจากสื่อช่อง AGM และที่สำคัญครับ ซื้อรถกับ Thorauto ได้รถดีราคาสมดุลครับ